สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
อืม
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ก็มาดูดวงเหมือนเดิม กดแชร์เข้าไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อืม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
เหนื่อยละ
เอาเข้ามากันได้นะครับนะใครต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามได้ตามนี้ ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่ง ห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ อ่ะ เข้ามากันได้ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
แชร์ไปได้บุญนะคะ แชร์ไปเป็นธรรมทานด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุกับผู้แชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเปิดโอกาสได้ให้คนอื่นได้มีโอกาสมาดูดวงสด เอ้ย ให้ให้คนอื่นได้มีโอกาสมาดูดวงคนละหนึ่งคำถามด้วยกันนะคะ แชร์ครับแปดกลุ่มเนยี่สิบแปดครับ เนนะคะยี่สิบแปดครอบครัวของแฟนที่เลิกไป เขายังรัก คิดถึงเมตตาผมอยู่ไหมครับ ผมจะไปง้อแฟนเขาจะยินดีและเมตตาผมไหมครับ ไม่
ไม่แล้วครับ มันยังไงอะ
เขาเสียความรู้สึกรุนแรงไปแล้วค่ะนะ เขายังไม่รู้สึกดีในช่วงนี้ แชร์แล้วอะไรคะ แชร์แล้วไม่มีแชร์นะคะ แชร์แล้วไอการงานค่ะ
ได้เงินน้อยครับช่วงนี้
การงานอาจจะเป็นแบบ เอ่อ ตำแหน่งเล็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ได้เงินนิดหน่อยนะคะ การงานทำ ทำไปก็อ่า เป็นลูกจ้างไหมคะ หรืออะไร หรือว่าทำงานได้เงินน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์ท๊อปเนาะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำแต่ว่าเขาเขาบอกว่าการงานอย่างเดียวหนึ่งไอเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่างานที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้ ยุพินเจีย
ไม่มีผู้แชร์
วันเสาร์วันเดือนปีเกิดบอกมาหมดเลยไม่มีคำถาม
งั้นจบข่าวครับ บอกว่ามีผู้แชร์ครับ
เอ้ยเขาดูไพ่ยิปซีกัน ดูไพ่ยิปซีกัน
เขาไม่รู้เรื่องครับผม เขาไม่รู้เรื่อง อย่าไปสนใจเขามากครับนะ
คือเราบอกไปแล้วให้กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วช่วยเล่นคำถามค่ะ ไม่มีคำถามแล้วจะตอบยังไงคะ เรามานั่งผูกดวงตรงนี้ไม่ทันหรอกนะคะ เราเปิดไพ่เอานะคะ อืม แชร์ กี่แชร์ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
หรืออาจารย์ท๊อปจะบอกว่าหนึ่งแชร์ก็ได้แล้วนะคะ ขอให้แชร์จริงนะคะ มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะ แชร์สาธารณะออกไปด้วยนะคะ แชร์ไปที่กลุ่มที่อนุมัติโพสต์ด้วยนะคะ
เราไม่ได้มีหน้าที่ตอบวันเดือนปีเกิดนะขอรับ คือถ้าไม่แชร์จริงเราก็ไม่ตอบเน้อนะ คือคุณดูรอบๆเขาทำไมมีผู้แชร์
อ๋อการเงินเหรอถามมาว่าเรื่องเรื่องการเงิน
ก็ไม่ตอบ
เอาไงไม่มีเขาผู้แชร์อ่ะไม่งั้นก็ตอบให้แล้วนะคะ อืมทำผิดกฎ อืม เป็นไรไม่รู้ง่วงง่วง
อาจารย์โอไม่ได้นอนนะไม่ได้หลับ
ได้
นั่งพักประเดี๋ยว
ได้หลับในนี่แล้วไงตอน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 เที่ยงแล้วไง อืม
บอกให้แชร์ ถ้าไม่แชร์ก็ไม่มีผู้แชร์
คนนี้กินคุกกี้ไปเยอะเลยอะ ไม่สบายใจเลย ลืมถามเขาไปเลย
อะไร อะไรนะ อ่ะ เวลามีน้อยแล้ว เดี๋ยวออกแล้วนะ
หกนาทีอ่ะ
อืม เหลืออีกสี่นาที
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์ไปได้บุญแชร์ไปเป็นธรรมทานด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุกับผู้แชร์ทุกคนด้วยนะคะ
คือถ้าไม่มีผู้แชร์ขอถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองเนอะ
คุณปินพี่นาอะไรพินนาลินหลินอะไรเนี่ยค่ะแชร์ละแชร์แล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะถามได้นะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มา
ต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแบบ
ค่ะ
ข้างล่างนะครับ ชื่ออะไรนะ
หลินอะไรเนี่ยพี่พี่นาหลินอะไรเนี่ยค่ะ
นั่นแหละ ถ้าไม่มีผู้แชร์ไม่ตอบเนอะ
แชร์แล้วนะคะ อ๋อมะปรางเหรอ มะปราง ยี่สิบสามถ้าสร้างร้านโพสต์รับแปลงานทำงาน ภาษาไทยภาษาอังกฤษใน ไอ จี อินเทอร์เน็ตสองสามวันนี้จะมีคนมาจ้างไหมคะ
น่าจะมีเป็นเด็กนะ
มี มีมีการเริ่มงานใหม่แน่นอนค่ะอืม
อืม
มีออเดอร์นะจ๊ะมีคนจ้าง อ้าว แต่เขาไม่มีเขาว่าอ๋อมีแล้วมีแล้วมามีข้างล่าง
มีข้างล่างไง อืม
อืม อืม ใช่ค่ะอาจารย์ท็อปคืออะไร
มีเป็นเด็กมาจ้าง อืม
กลุ่มที่มีอยู่แล้วเป็นเด็กค่ะ
ใช่
โอ้อาจารย์ท็อปแม่นน่ะ แชร์แล้วค่ะ ลินยี่สิบสองคนที่คุยอยู่เป็นคนดีไหมจะได้คบไหมคะนี่สองคำถามเลย
ผมผมดูแค่ว่าจะได้ครบไหมแค่นี้นะ
อืม ได้ครบค่ะ
เขาหยิบยื่นไมตรี
หยิบยื่นโชคลาภให้เราด้วยนะเนี่ย เหลือแค่โพสต์รับอะค่ะอาจารย์ท็อปอาจารย์โอ้
ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ผู้เป็นประธานสูงสุดในการดูดวง
จริงๆอาจารย์ท็อปก็อยากให้อาจารย์โอ้พูดเพราะๆกับอาจารย์ท็อปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเหลืออีกนาทีครึ่งนะ
อาจารย์ท็อปขา
ขอโฆษณาก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
ตามนี้ครับท่านอาจารย์โอ
เอาเลยค่ะ รู้สึกเหนื่อยๆนะเหนื่อยง่วง อ่ะบอกไปดิอืม
Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง
อื
เก้าเก้าสองสอง
ม
หกสี่ห้า ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าสอง เก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอเซเรหนึ่งห้า และผมอาจารย์ท็อปนะครับนะเบอร์โทรนะอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์แปดสี่เก้าสองหกหกหกห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละเวลาของเราก็ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดเวลา ยี่สิบ วินาที เท่านั้น เอาละ <coughs> บัดนี้ก็ถึงเวลาตรงนั้นแล้ว เราก็พร้อมแล้วที่จะไป นะ แล้ว หมดเวลาแล้วครับไปแล้วครับ